สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Data Cleaning นะครับ หรือการทำสะอาดข้อมูล เนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่องการพิสูจน์ข้อมูลปลอม หรือข้อมูลประหลาดนะครับทำไมผมใช้คำว่าข้อมูลปลอมหรือข้อมูลประหลาดนะครับ ข้อมูลปลอมหรือข้อมูลประหลาดนั้นเกิดจากการสร้างข้อมูลขึ้นมานะครับ มากกว่าจะเป็นข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ หรือเก็บรวบรวมข้อมูลจริง มีลักษณะบิดเบือนข้อมูลจากธรรมชาตินะครับ โดยมีความเชื่อว่านะครับ ถ้าหาก generate ข้อมูลได้ ทำไมเราต้องเสียเวลาไปเก็บข้อมูลนะครับ ที่ผมทำคลิปนี้เพราะว่านะครับ มันมีแนวคิดนี้จริงๆครับ มันเหมือนกับข่าวที่เราได้ยินนะครับ ที่มีข่าวว่าไข่ปลอมนะครับเนื้อปลอมไข่ปลอมนะครับเหตุผลเดียวกันครับว่าทำไมต้องเลี้ยงไข่เลี้ยงไก่เพื่อให้ได้ไข่ในเมื่อนะครับการนะครับทำไข่ปลอมมันสามารถทำได้เร็วกว่านะครับไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยง ไม่ต้องเสียอาหารนะครับในการที่จะเลี้ยงไก่เพื่อให้ออกไข่นะครับแนวคิดนี้ก็มีนะครับอยู่ใน Data Analysis เหมือนกันนะครับมีจริงๆนะครับก็คือถ้าหากเราสามารถ generate ข้อมูลได้ทำไมต้องเสียเวลาไปเก็บข้อมูลนะครับหรือนะครับผู้ที่มีแนวคิดนี้ทำไปด้วยเหตุผลอื่นๆนะครับ เช่นเหตุผลที่อยากจะลองภูมินะครับ หรืออยากจะจบง่ายหรือเป็นทางลัดนะครับ เพราะว่าการที่เรา generate ข้อมูลได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บข้อมูลนะครับ การเก็บข้อมูลบางทีนะครับต้องใช้เวลาใช้งบประมาณนะครับทีนี้นะครับ การที่จะปลอมข้อมูลหรือเฟกข้อมูลนั้นนะครับ เกิดจากผู้ที่ไม่ไม่สนใจครับ ไม่สนใจจะหาความรู้หรือค้นหาความรู้พิสูจน์ข้อเท็จจริงกับงานวิจัยครับ หรือคำถามวิจัยซึ่งถ้าเกิดเป็นนักวิจัยจริงๆนะครับ จะไม่เมคข้อมูลหรือไม่ไม่ไม่ generate ข้อมูลขึ้นมานะครับ เขาจะทำการสำรวจข้อมูลจริงๆนะครับ แต่กลุ่มที่นะครับทำการ generate ข้อมูลนั้น เขาไม่ได้มีความสนใจที่จะหาคำตอบหรือหาข้อเท็จจริง แต่ทำไปเพื่อ ในเหตุผลอื่นๆ เช่นนะครับ เพื่อที่จะจบง่าย จบโดยไม่ต้องไปเก็บข้อมูลนะครับ หรืออยากจะลองภูมินะครับคำว่าลองภูมิเนี่ยหมายความว่าภูมิปัญญานะครับ ลองภูมิปัญญาของใครอ่าถ้าเกิดเป็นผู้เรียนนะครับผู้สอนผู้สอนก็อาจจะจะจะลองภูมิผู้เรียนนะครับ หรือนักเรียนก็อาจอยากจะลองภูมิอาจารย์นะครับว่าเอ๊ะข้อมูลปลอมนี้จะสามารถรู้ได้หรือไม่นะครับ ทีนี้การพิสูจน์ข้อมูลปลอมหรือข้อมูลประหลาดนั้น มันต้องใช้การสังเกตเอาครับอ่ามันคงจะไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ โยนเข้าไปในโปรแกรมสำเร็จรูปแล้วโปรแกรมสำเร็จรูปก็ ชี้ได้ว่ามันเป็น fake นะครับ fake Data หรือข้อมูลปลอมนะครับ ทีนี้ ต้นสายปลายเหตุของคลิปนี้ก็มาจากคำถามและข้อมูลตัวนี้นะครับ ก็มีท่านท่านหนึ่งนะครับ ส่งคำถามมาที่ในวงวิชาการว่า เขาจะ fix เกี่ยวกับ low Cronbach Alpha นี้ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเขาก็มีข้อมูลให้มาด้วยนะครับ ซึ่งผลการทดสอบ Cronbach Alpha เขาได้ลบจุดหนึ่งแปดเก้านะครับ ถือว่าต่ำไม่พอนะยังเป็นติดลบอีกต่างหากนะครับ ทีนี้นะครับ ผมสันนิษฐานว่า คำถามและข้อมูลเนี่ยน่ามาจากน่าจะมาจาก assignment นะครับ น่าจะมาจาก assignment การบ้านนะครับ ที่อาจารย์สอน stat นะครับ อาจจะ assign ให้นักศึกษาทำนะครับ ประมาณว่าจะรู้จริงไหมนะครับ เพราะว่าข้อมูลธรรมดาโดยทั่วไปเนี่ยวิเคราะห์ Cronbach Alpha เนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรครับถ้าเราไปเก็บข้อมูลจริงๆ แล้วถ้าเกิด Cronbach Alpha มันต่ำ มันก็มีข้อแนะนำก็คือดูที่นะครับ Cronbach Alpha if item delete นะครับ ซึ่งในคลิปของผมก็มีนะครับ ว่าเราก็ลบบางข้อคำถามออกดูซิ Cronbach Alpha จะเพิ่มขึ้นไหม ซึ่งถ้าเกิดเรามีหลายข้อคำถาม Cronbach Alpha if item delete ก็จะ อาจจะมีตัวที่ชี้ให้เห็นว่า ถ้าตัดตัวนี้ออกไปแล้วจะทำให้ Cronbach Alpha เพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ ข้อมูลที่ให้มานั้นนะครับเป็น ยี่สิบหก ตัวอย่างครับ มี สาม item มี เซเว่น point scale นะครับ แม้ว่าตัวการทดสอบ reliability test นั้นต้องการ minimum size นะครับ ขนาดตัวอย่างน้อยที่สุดก็คือ สามสิบ ตัวอย่างนะครับ แต่ว่า ยี่สิบหก ก็ทดสอบได้ครับ ยี่สิบหก ก็ทดสอบได้นะครับ แม้ว่ามันจะต่ำไปนิดนึง แต่ว่าไม่ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ Cronbach Alpha มันติดลบหรือน้อยอขนาดนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็เอาข้อมูลตัวนี้มาทดสอบนะครับ Cronbach Alpha ก็ไปที่นะครับอ่า Analysis เลือกนะครับอ่าไปที่ Analysis แล้วก็เลือกตัวนะครับ Reliability นะครับเลือก Scale เลือก Reliability จากนั้นก็นะครับนำตัวแปรเข้าไปสู่ Item นะครับแล้วก็เลือก Statistic เลือก Scale if item delete เลือก Inter item correlation จากนั้นก็ continue แล้วก็โอเคนะครับ ซึ่งผลทดสอบจะเห็นว่า Cronbach Alpha ได้ลบจุดหนึ่งแปดเก้าจริงๆครับอพอดูที่ inter item correlation จะเห็นดังชัดเจนว่าความสัมพันธ์ระหว่างข้อคำถามนั้นเป็นลบครับ แล้วก็ต่ำๆด้วยนะครับ ลบต่ำๆด้วยนะครับ ต่ำๆหมายความว่าไง ใกล้ศูนย์ครับนะครับ ลบต่ำๆและใกล้ศูนย์ด้วยนะครับ เมื่อเราดู total นะครับอ่า Cronbach Alpha if item delete อ่าต่อให้ตัดคำถามไปมันก็ยังเป็นติดลบอยู่นะครับ ในลักษณะนี้ข้อมูลนะครับมี item ทั้งหมดนะที่ขัดแย้งกันนะครับ ก็เลยทำให้ Cronbach Alpha นั้นต่ำมากๆครับ ทีนี้นะครับมาดูข้อมูลบ้างนะครับก่อนอื่นผมก็แนะนำว่าตัดข้อมูลหลอกๆไปก่อน ข้อมูลหลอกๆก็คือข้อมูลที่เป็นสเกลตอบทิ้งดิ่งครับนะครับ พวก เจ็ด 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 อย่างเงี้ยตัดทิ้งนะครับอพอตัดทิ้งแล้วนะครับ ทดสอบ Cronbach Alpha ก็ได้ลบ หนึ่งจุดสามแปด นะครับ ก็ยังติดลบอยู่นะครับดังนั้นนะครับ ทีนี้เราขจัดตัวคำตอบทิ้งดิ่งออกไปนะครับ มาดูตัวข้อมูลบ้างนะครับ จะเห็นว่ามันมีข้อมูลที่หักล้างกันครับ หักล้างคะแนนซึ่งกันและกันนะครับตัวแรกครับจะเห็นว่าคู่ที่หนึ่งนะครับก็คือ หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับกับ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง หักล้างไงครับ หมายความว่าข้อที่ หนึ่ง มีคะแนนต่ำข้อที่ สาม มีคะแนนต่ำ อันนี้ขัดแย้งกันอย่างชัดเลยนะครับมาดูคู่ที่สองครับเจ็ดหกหก แล้วก็ หกเจ็ดเจ็ด อันนี้คือคู่ที่สองครับคู่ที่สองนี่นะครับ มันสะท้อนว่าก็ให้คะแนนสลับกันเช่นเดียวกันครับ มาดูคู่ที่สามครับ คู่ที่สามนั้นนะครับ จะเป็นเรื่องของ เจ็ดเจ็ดหก กับ สี่ เจ็ดเจ็ด นะครับดังนั้นจะเห็นว่ากลับด้านเหมือนกันนะครับมาดูคู่ที่สี่ครับ คู่ที่สี่นะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่คู่ที่หนึ่งถึงสามน่ะนะครับ จะมีการเหวี่ยงระหว่างหัวกับท้ายครับ สามกับหนึ่งครับ แต่ว่าไม่มีนะครับการหักล้างคะแนนในส่วนกลางก็คือตัว item ที่สองนะครับ ซึ่งคู่ที่สี่นั้นก็คือการหักล้างคะแนนคู่ที่ item ที่สองนะครับ จะสังเกตว่า เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เพราะว่า หนึ่งถึงสาม ที่ผ่านมานั้นเป็นการหักล้างนะครับ item หนึ่งกับ item สาม โดยที่ไม่ได้หักล้าง item สอง เลยก็คือตรงกลางครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการหักล้าง item ที่อยู่ตรงกลางนะครับ หรือ item ที่ สอง นี่คือเหตุผลที่ทำให้ Data การวิเคราะห์ Cronbach Alpha นั้นต่ำมากๆนะครับ ทีนี้การที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ได้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยมันไม่ค่อยมีครับ อย่างมาก Cronbach Alpha มันต่ำก็จริงนะครับ แต่มันไม่น่าจะหักล้างถึงขนาดนี้ สิ่งที่จะเป็นไปได้ก็คือมีการจงใจครับ จงใจให้เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมานะครับไม่เหมือนกับปรากฏการณ์โดยทั่วไปนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ Cronbach Alpha เต็มที่เนี่ยครับอย่างมากก็จะต่ำครับ ต่ำกว่าจุดเจ็ดนะครับ แต่ว่าไม่ถึงขนาดหักล้างขนาดนี้เอ่อกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือหมายความว่าเป็นการเอาข้อมูลนะครับข้อเท็จจริงนะครับ มาเป็นตัวแปรแฝง ซึ่งอันนี้ก็ไม่เหมาะอีกนะครับตัวลักษณะข้อมูลนะครับที่จะกัดหักล้างกันขนาดนี้นะครับ มันมาจากความจงใจมากกว่านะครับ จงใจที่จะทำให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันวางไว้นะครับ วางไว้เป็นตัวกับดักนะครับดังนั้นก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่ Cronbach Alpha ติดลบได้ครับ ทีนี้นะครับผมก็มาให้ดูข้อมูลก่อนนะครับเรามาดูข้อมูลกันนะครับ นี่คือข้อมูลที่เขาทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ยี่สิบหก ลาย ถ้าเรามาดูที่ Analyze เลือก Descriptive เลือก Frequency นะครับ ผมก็จะดึงเข้าไปทั้ง สาม ตัวแล้วก็ตอบโอเคครับทีนี้ผลของตัวข้อมูลนะครับ จะเห็นว่ามีป้ายเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ดูยากมากนะครับ มีป้ายเข้ามา ทีนี้นะครับ ผมก็จะทำการนะครับ compute แล้วกันครับ ที หนึ่ง นะครับจะได้ผมผมต้องการที่จะเอาป้ายนะครับ value ออกนะครับโอเค ตัวนี้ต้องตัวอักษรขึ้นก่อนครับ ที่หนึ่งนะครับดึงเข้าไปนะครับ ตอบโอเคจากนั้นนะครับ ตัวไปที่ ที สอง ครับ ขอขอสร้างข้อมูลที่ยังไงครับที่ไม่มีป้ายออกนะครับแล้วก็ตอบ ที สาม เวลาท่านวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ หรือทำ Data Cleaning นะแนะนำอย่าไปเขียนป้ายพวก Rating Scale นะครับ อ่าแล้วก็ตอบโอเคครับ โอเค ทีนี้มา run ใหม่ครับ อ่า run อ่า frequency นะครับ ตัวนี้ผมไม่เอาเพราะมันมีป้ายนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ที่เป็นตัวเลขเฉยๆครับ อ่าโอเคครับ จะเห็นว่านะครับเขาเป็น เจ็ด สเกลนะครับ สังเกตดูระหว่างการใช้ตัวนี้นะครับ กับใช้ตัวเลข อันนี้จะดูข้อมูลและ clean ได้ง่ายกว่านะครับ ดังนั้นเวลาทำข้อมูลนะครับ แนะนำอย่าไปเสียเวลาทำตัวนี้นะครับเพราะว่าเราดูตัวนี้จะง่ายกว่า จะเห็นว่าข้อมูลมัน fake มากนะครับ fake ตรงไหนเอ่ยนะครับ ปกติเนี่ยนะครับมันควรจะมี สอง สาม นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยมันควรจะไล่เรียงไปนะครับ แต่อันนี้ไม่ไล่เรียงนะนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่ สอง มีตอบอยู่แค่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ตัวที่ สาม มี หนึ่ง ห้า หก เจ็ด นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราไปทดสอบคอนสเกลนะครับ reliability test นะครับ แล้วเอาตัว จะเอา สอง ตัวใส่เข้าไปก็ได้ครับ แต่ว่าเอาตัวนี้เข้าไปแล้วกันนะครับ ตอบโอเคนะครับ จะเห็นว่าเป็นติดลบนะ ทีนี้มาดู ตัวผลของมันบ้างรายละเอียดนะครับ เลือก statistic item delete เลือก inter item correlation continue แล้วตอบโอเคนะครับ ทีนี้จะมาดูว่า ระหว่างความสัมพันธ์ของ item ทั้งสามนะเป็นลบครับ เป็นลบนะครับ แล้วก็ตัว if Cronbach alpha if item delete นะครับ ก็ยิ่งลบนะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้เราลบ item สาม ออกไป หรือ item สอง item หนึ่ง ก็ยังคงได้ Cronbach alpha เป็นลบอยู่ดีนะครับ เป็นผลเพราะว่ามันไม่ข้อมูลมานะครับ ทีนี้ จะทำยังไงครับ ผมแนะนำว่า ข้อมูล make ก็คือตัดทิ้งครับ เพราะว่า <laughs> ยังไงมันไม่ใช่ข้อมูลจริงๆครับเป็น fake fake data นะครับ ทีนี้เราสามารถ generate fake data ได้ไหมนะครับเรามาลอง generate ดูครับ ลองเล่นๆดูนะครับว่า generate ดูจะผมจะ generate ได้ไหมนะครับ อันนี้ผมก็จะขอปิดไปก่อนนะครับ ไม่เซฟนะ ผมจะ generate fake data นะครับ ตัวอื่นก็นะครับ เป็นอะไรดีนะครับ เอาสิบเอาห้าสเกลแล้วกันครับ เพราะว่า ตัวอย่างเป็นเจ็ดสเกลนะครับ ผมจะเอาห้าสเกลนะครับ ผมจะเริ่มต้นห้านะครับ ห้า ห้า แล้วก็ หนึ่งครับ จากนั้นก็ เอา ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ผมก็จะหักล้างมันด้วยนะครับ หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ หักล้างทั้งซ้ายทั้งขวา จากนั้นก็อะไรครับ เอา ห้า ห้า สี่ บ้างนะครับ เอา สี่ ห้า ห้า จากนั้นก็เป็นอะไรครับ ห้า สี่ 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 ห้า นะครับ อ่า แล้วก็มี สอง สาม อ่า สอง สาม สี่ สี่ สาม สอง นะครับ อันนี้เราหักล้างซ้ายขวานะ แต่เรายังไม่หักล้างตรงกลางนะครับ อ่า ทีนี้ก็จะมีประเภทพวกตอบทิ้งดิ่งครับ ห้า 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 นะครับ ห้า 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 พวกตอบทิ้งดิ่งนี่โดยธรรมชาติข้อมูลจะมีเยอะพอสมควรนะครับ อ่า อ่า แล้วก็มี สี่ ด้วยนะ เมคข้อมูลไปนะครับ อ่า สี่ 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 แล้วก็ สาม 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 อืม นะครับ ทีนี้นะครับ อ่า เรามาหักล้างตรงกลางบ้างครับ อ่า ห้า หนึ่ง ห้า ครับ อ่า ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ห้า หนึ่ง ห้า ครับ เสร็จแล้วก็มี ห้า สอง ห้า บ้างนะครับ อ่า ห้า สาม ห้า บ้างนะครับ อืม อ่า ลองรันดูดิครับ อืม scale if item delete นะครับ เอาทั้ง สาม ตัวแปร ผมไม่ได้ตั้งชื่อนะ อ่า ก็ตอบโอเคไปนะครับ Cronbach Alpha ติดลบละ เห็นไหมครับ อ่า ดังนั้นอ่ะ การที่เราจะ make ข้อมูลน่ะ ไม่ยากหรอกครับ ก็คือสร้างข้อมูลมาหักล้างกันนะครับ อ่า ในลักษณะนี้นะครับ อ่า มาดูที่ อ่า ตัว scale นะครับ อ่า reliability นะครับ เลือก statistic ด้วย อ่ะ เลือก สอง ตัวนะครับ แล้วก็ continue แล้วก็ตอบโอเคครับ อ่า เราจะเห็นว่าผมได้ Cronbach Alpha ลบจุดสี่แปด นะครับ ต่อให้ลบตัวข้อคำถามไหนออกมันก็ยังติดลบอยู่นะครับ อ่า ดังนั้นนะครับ อ่า ผมจึงสรุปว่าข้อมูลที่เขาได้มานั้น เป็นข้อมูลลองภูมิปัญญาครับ อ่า น่าจะเป็นข้อมูลลองภูมิปัญญา ซึ่งอาจารย์ stat ก็อาจจะสร้างขึ้นมาหรือ generate ขึ้นมา เพื่อที่ลองภูมิว่านักศึกษาจะแก้ไขปัญหาอย่างไร เพราะว่าข้อมูลนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยมันก็แก้ อ่า ถ้าหากเป็นตัว Cronbach Alpha มันก็แก้ไม่ยากครับ อ่า ถ้าเกิดโดยทั่วไปก็มาดูตรงนี้นะครับ แล้วดูซิมันตัดข้อคำถามออกไปแล้วมันจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ ในลักษณะนี้มีให้เห็นอย่างทั่วไปครับ แต่กรณีที่ทดสอบแล้วมันติดลบนี่ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ เหตุผลเพราะว่าเวลาเราออกคำถามไปเนี่ย เรามักจะออกคำถามไปในทิศทางเดียวกัน ถามเรื่องอะไรก็วัดเรื่องนั้น ดังนั้นนะครับ การวัดตัวนี้มันจึงไปในทางเดียวกัน มันจะไม่หักล้างกันอย่างชัดเจน ไม่หักล้างทางคะแนนอย่างชัดเจนเหมือนตัวอย่างที่ปรากฏครับ ท่านสามารถติดตามงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ